สวัสดีครับ เอาบรรยากาศดีๆที่อุบลราชธานี นี่คือบรรยากาศของวันหยุด สุดสัปดาห์ที่อุบลราชธานีครับ เมฆตั้งเค้า ฝนคล้าจะตก นี่ ที่อุบลราชธานี เอาบรรยากาศมาฝากทุกๆท่านครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ทุกครั้งครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับ บรรยากาศเมืองอุบลนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วพอดี ฝนตกแล้วก็แดดออก นี่ฟ้าเปิด แต่มันมีขี้เมฆครับ สลับกันไปครับ เอาเป็นบรรยากาศครับ นี่แดดร้อน ถือว่าแดดออกจ้าเลย ฝนตกและแดดออกจ้าครับ ได้บรรยากาศ
หลุดไปไหน เมืองหน้าไปด้วยกันทั้งกลุ่ม ดังนั้นต้องรับผิดชอบซึ่งกันและกัน ตอนนี้ให้เวลาเขียนชื่อกลุ่ม เขียนชื่อ
เป็นบรรยากาศได้บรรยากาศครับเอา
หัวหน้าใครเป็นหัวหน้าใครเป็นรอง
เอามาฝาก
มีหัวหน้าหนึ่งคนรองหนึ่งคน แล้วก็คนสุดท้ายคือกรรมการและเล
ฝนตกใหม่ๆครับ
มีอะไร
ต้นไม้เขียวขจีในช่วงหน้าฝน
ต้องตามกัน
อันนี้สน สนบ้านครับ ปลูกได้สวยงามครับ วันนี้ฟ้าเปิดครับพี่น้อง นี่ฟ้าเปิดที่อุบลราชธานี พิกัดในตัวเมืองอุบล หลังจากฝนตก ฝนตก ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ มหายศเอาบรรยากาศธรรมชาติดีๆในช่วงนี้มาฝากพี่ฝากน้องครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ไม่มีใครถูกนะคะ